กินหมดนี่เลยเหรอ นี่คืออาหารเสริมที่เรากินนะคะ ในช่วงนี้แล้วก็กินมาตลอดด้วยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวอาหารเสริมนะคะ แบบละเอียด มันมีดีอะไร ช่วยในเรื่องอะไร ทำไมถึงต้องกินนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นทีละอันทีละอันเลยเนาะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนแล้วเราตอบไม่ครบอะพิมพ์มานะคะ เดี๋ยวเราก็จะพยายามทำคลิปออกมานะ ตัวแรกที่เรานะคะใส่ใจมากๆคือวิตามิน B นะคะ วิตามิน B แนะนำให้กินเป็น บี ห้าสิบ บี ห้าสิบ คืออะไร บี ห้าสิบ มิลลิกรัมค่ะทุกคน ส่วนใหญ่ถ้าทุกคนซื้อถ้ามันเป็นอย.ไทย มันจะไม่ถึงค่ะ มันจะอยู่ประมาณ
หนึ่งไมโครกรัมสามไมโครกรัมห้าไมโครกรัมหนึ่งจุดกว่าๆอะไรเงี้ย
มันไม่ได้ประโยชน์ค่ะ มันคือวิญญาณวิตามิน คือมันกินเพื่อป้องกันการเป็นโรคแบบมือชา เท้าชาต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราจะกินเพื่อชะลอวัย กินเพื่อให้ร่างกายทำงานได้ฟังก์ชันดีๆ แนะนำว่าเป็น ห้าสิบ มิลลิกรัมอ่ะยี่ห้อไทยมียี่ห้ออะไรที่แนะนำได้บ้างนะคะ เป็น แนค บี และที่สำคัญเนี่ยทำไมถึงแนะนำให้กินวิตามิน B วิตามิน B เนี่ยเหมาะสำหรับนะคะหนึ่งเลยเหมาะสำหรับทุกคน มันจะช่วยในเรื่องของการทำงานของระบบประสาทและสมอง และการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาล แล้ววิตามิน B เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่กินเหล้าเยอะๆมากๆเลยนะคะ คนที่กินเหล้าเนี่ยจะขาดวิตามิน B คนที่ไม่ได้กินข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ไม่ได้กินคีนัวไม่ได้กินธัญพืช คุณขาดวิตามิน B แน่นอน ควรมีวิตามิน B มากินไว้ปริมาณ ห้าสิบ มิลลิกรัมพอ แล้วก็วิตามิน B นะคะ เราจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งที่เราแนะนำยี่ห้อนี้นะคะที่เรากินบ่อยๆ ก็จะเป็นตัวนี้เนาะหรือตอนนี้นะคะเรากำลังทานยี่ห้อนี้อยู่แต่ว่ายี่ห้อนี้ต้องซื้อกับอาจารย์แพทย์ เพราะว่าน้องต้องเก็บในที่เย็นตลอดเวลา เพราะว่ามันจะเป็นวิตามิน B ที่เป็นรูปแบบฟอยล์ฟอร์มนี้เป็นฟอร์มที่ดีนะคะ อาจารย์บอกมานะคะ เราก็ยังไม่ได้ศึกษาลึก แต่เป็นฟอร์มที่ดีกว่าละลายในน้ำตัวนี้ละลายในไขมันค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ยังไงค่อยมาเจาะลึกอีกทีหนึ่งตัวต่อมานะคะคือคูคูมินทำไมถึงต้องกินคูคูมิน จริงๆคูคูมินเนี่ยมันมีประโยชน์เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นภูมิคุ้มกัน ช่วยในเรื่องของไมโทคอนเดรียการทำงานของระบบสมองเนี่ยค่ะ จริงๆตัวตัวมันเองเนี่ยมีประโยชน์เยอะมาก แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตไม่เจาะลึก เพราะว่าอะไร คือต้องไปหาข้อมูลก่อน เพราะว่าข้อมูลมันเยอะมาก เท่าที่จำได้คือมันช่วยเรื่องของระบบสมอง ช่วยเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ สามารถป้องกันมะเร็งได้นะคะ ป้องกันความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งได้ แต่ว่าประโยชน์มันมากกว่านั้น แล้วคูคูมินเนี่ยถ้าจะกินให้ดีเนี่ยเราต้องดูนะคะ ตอนนั้นเราอ่านหนังสือเหมือนเราเนี่ยต้องกินคูคูมินอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิกรัมอย่างต่ำนะคะ แต่อันเนี้ยจะให้คูคูมินอยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิกรัม ซึ่งเป็นคูคูมินที่สูงมากๆนะคะ แต่ว่าราคาเขาก็จะแพงนะคะพันกว่าบาทเนาะ คูคูมินเราว่าเรากินแล้วเรารู้สึกว่าเออช่วยเรื่องของ brain ได้ดีมาก สมองได้ดีมากนะคะ เดี๋ยวยังไงไว้มารีวิว เพราะว่าตัวฟังก์ชันเองหน้าที่ของนางเยอะแบบเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นแมกนีเซียม ซึ่งแมกนีเซียมเนี่ยอยากแนะนำว่าให้กินเป็นฟอร์ม chelate ในไทยมันจะเป็นฟอร์มอย่างเช่นอันนี้มันจะเป็นฟอร์มตัว ออกไซด์นะคะแมกนีเซียมออกไซด์ซึ่งการที่กินเป็นฟอร์ม chelate เนี่ยมันจะดีกว่า ทุกคนมันจะออกฤทธิ์ได้ดีกว่า มันไม่มีผลในอนาคตกินต่อเนื่องยาวๆได้แมกนีเซียมดียังไงบ้าง คือหนึ่งเลย คนที่เป็นความดันระบบความดันเกี่ยวกับความดันเนี่ยควรกินแมกนีเซียมนะเป็นไมเกรนบ่อยๆ คนที่เป็นตะคริวบ่อยๆ ชาบ่อยๆ กินแมกนีเซียม เราเนี่ยให้คุณยายกินแมกนีเซียมนะคะมา สอง เดือนติดแล้ว จากที่เขามีอาการแบบปวดเนื้อเมื่อยตัวตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือทำไงมันก็ไม่หายเนาะคือเขาก็ทำงานสวนแหละมันก็หนักนะคะ แต่ว่าเขาอะดีขึ้นแล้วเขาก็แบบติดใจแมกนีเซียมมากก็แมกนีเซียมถามว่าตัวนี้กินได้ไหมกินได้ แต่ว่าไม่แนะนำให้กินแบบต่อเนื่องยาวๆนะคะ ลองหาฟอร์มที่เป็นแมกนีเซียม chelate นะคะ ต่อมาอันนี้ตัวนี้คือกิงโกะกิงโกะคืออะไรสารสกัดจากใบแปะก๊วย ใบแปะก๊วยแนะนำให้กินนะคะ อย่างต่ำหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อวัน คือไอตัวกิงโกะหรือว่าใบแปะก๊วยเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการเพิ่มเลือด blood flow ในสมองค่ะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความจำการเรียนรู้ก็คือการทำงานของสมองเนี่ยดีขึ้นต่างๆด้วย กิงโกะยังไงก็อย่าขาดนะคะ เขาบอกว่ากินได้เลยเป็นสารเสริมอาหารที่เขาแนะนำนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ Royal Jelly ซึ่งเราซื้อมานานแล้วเราเพิ่งกิน ตัวนี้ก็น่าจะดีในเรื่องของระบบ immune ช่วยเรื่องของแบบการฆ่าเชื้อไวรัส anti bacteria อะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบสายแบบ Royal Jelly ขนาดนั้นนะคะ ก็กินบ้างไม่กินบ้างแต่เนี้ยไปเก็บมากิน เพราะว่าเดี๋ยวมันใกล้จะหมดอายุแล้วมันจะเสื่อมแล้วนะคะ ก็รู้สึกเสียดายเนาะจริงๆประโยชน์ของเขาก็เยอะกว่านั้น แต่ว่า
จำได้แค่นั้นนะคะ เอาไว้เดี๋ยวมาเสริมข้อมูลให้ทุกคนฟังอีกรอบหนึ่ง
ตัวนี้จะเป็นตัว Fish Oil ซึ่งจะเป็น Fish Oil ที่มันกัดแล้วกินได้เลยนะคะน้องจะเป็นแบบนี้นะนี่ แบบนี้แล้วแบบว่าคือเวลากิน Fish Oil เนี่ยมันจะเหม็นคาวใช่ไหมแต่อันนี้จะไม่เหม็นคาวเป็นกลิ่นส้มนะคะแล้วกัดแล้วก็เคี้ยวได้เลยอร่อยมากและที่สำคัญอันนี้เห็นอาจารย์เขาเคลมว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของออสเตรเลียนะคะซึ่งเขาจะใช้เป็นปลาตัวเล็กทำไมถึงต้องเป็นปลาตัวเล็กคือไอ้ปลาตัวใหญ่อะค่ะมันจะมีการสะสมพวกแบบพิษประหลอดพวกตะกั่วในท้องทะเลได้เวลาเรากินพวกแบบ Fish Oil อะเราต้องดูแบรนด์ที่เขาเคลมเลยนะว่าปราศจากสารโลหะหนักพวกประหลอดและตะกั่วไม่งั้นเราจะกลายเป็นการกินสารพิษเข้าไปมากกว่าแทนที่จะได้ประโยชน์แล้วตัวนี้ Fish Oil มันจะมีสารที่สำคัญคือเขาเรียกว่าโอเมก้าสามนะคะโอเมก้าสามก็จะมีในเรื่องของแบบ อี พี เอ ดี เอช เอ ด้วยนะคะซึ่ง อี พี เอ ดี เอช เอ เนี่ยเราต้องมาทำคลิปแยกอธิบายให้คนเข้าใจนะคะมันก็จะมีความแตกต่างในแต่ละช่วงวัยหรือว่าฟังก์ชันนะคะ Fish Oil ที่สำคัญต้องแช่ในช่อง freeze นะคะแช่ในช่อง freeze อย่าเก็บ Fish Oil ไว้ข้างนอกนะคะเพราะอากาศบ้านเรามันร้อนมากเก็บไว้ในช่อง freeze หรือเก็บในตู้เย็นที่เย็นจัดเลยค่ะพรหมิตัวนี้พรหมิเนี่ยช่วยเรื่องของการป้องกันอัลไซเมอร์ในช่วงสูงวัยได้นะคะสรุปง่ายๆนะคะคือช่วยเรื่องของระบบสมองนะคะช่วยเรื่องของป้องกันอัลไซเมอร์ในคนแก่นะคะช่วยเรื่องของการลดวิการตกวิตกกังวลได้นะคะส่วนตัวเราที่เราขายในนี้มันก็จะมีพรหมิอยู่หนึ่งร้อยมิลลิกรัมสีม่วงตัวนี้นะคะที่เราขายเองกินเองเนี่ยตัวนี้ช่วยเรื่องของการนอนหลับเนาะใครที่มีปัญหานอนหลับยากตื่นกลางดึกตื่นมาไม่ fresh เราแนะนำตัวนี้สิบเม็ดก็คือเริ่มเห็นผลเลยนะคะตัวนี้ไม่มีสารในเรื่องของยานอนหลับผสมไม่มีเมลาโทนินผสมแต่ว่าจะไป support ในเรื่องของเมลาโทนินเองนะคะแล้วก็ มีแมกนีเซียมอย่างที่บอกและแมกนีเซียมเนี่ยเป็นฟอร์ม amino acid chelate นะคะเป็นฟอร์มที่ดีมากๆเนาะกินได้ต่อเนื่องยาวๆไม่มีปัญหาอย่างที่เราบอกนะคะและที่สำคัญนะคะตัวนี้มีในเรื่องของ GABA นะคะ L-theanine L-tyrosine พวกนี้ค่ะจะไปควบคุมสารสื่อประสาททำให้สารสื่อประสาทเนี่ยของเราเนี่ยหลั่งได้แบบโอเคขึ้นไม่มีปัญหาใครที่มีอารมณ์แบบฉุนเฉียวง่ายเครียดโกรธวิตกกังวลพวกนี้ค่ะจะไปควบคุมควบคุมพวกในเรื่องของแบบพวก brain wave ด้วยนะคะเออเดี๋ยวเอามาอธิบายลึกๆอีกทีหนึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากที่สำคัญมีคาโมไมล์ด้วยช่วยเรื่องของการลดวิตกกังวลได้เช่นกันตัวนี้ก็ใครที่เป็น panic เครียดอยู่นอนไม่หลับนะคะซึมเศร้ากินตัวนี้นะคะแนะนำตัวต่อมานะคะเป็นแคลเซียมซึ่งแคลเซียมเนี่ยมันเป็นสำคัญต่อพวกระบบแบบกล้ามเนื้อมากๆนะคะแล้วก็สำคัญต่อในเรื่องของระบบกระดูกแต่แคลเซียมเนี่ยอย่าไปซื้อมากินเองถ้าคุณไม่ได้ขาดเพราะว่าแคลเซียมในไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นฟอร์มที่กินนานๆจะเป็นพิษแล้วกินกินสักพักหนึ่งมันจะตกเป็นตะกรันเกาะเป็นหินปูนที่เส้นเลือดและทำให้คุณอะเป็นโรคหัวใจขาดเลือดได้คนแก่และใครที่อยู่บ้านนะคะอย่าไปซื้อแคลเซียมมากินเองถ้าจะซื้อแคลเซียมมากินเองต้องซื้อฟอร์มอะไรคะ amino acid chelate แล้วรู้ไหมว่าแคลเซียมเนี่ยมีมากในผักใบเขียวนะคะกินได้เลยน้ำแร่ธัญพืชอย่างเงี้ยค่ะกินตรงนั้นได้นะคะและแคลเซียมเนี่ยเวลาเรากินเนี่ยเราต้องมีวิตามิน ดี สาม มาด้วยนะคะวิตามิน ดี สาม เนี่ยช่วยเรื่องของการดูดซึมถ้าคุณกินแคลเซียมเฉยๆมันจะไม่ดูดซึมแล้วมันจะไปตกค้างในกระแสเลือดในหลอดเลือดของคุณทำให้คุณเนี่ยเป็นโรคหัวใจขาดเลือดนะคะหรือว่าหลอดเลือดแข็งตัวได้เนาะถ้ากินแคลเซียมหนึ่งเลยคือฟอร์ม amino acid chelate สองคือวิตามิน ดี สาม คุณต้องมีสามคือ เค ทู เค ทู เนี่ยดูแลที่ลำไส้ค่ะเพราะว่าตัวจุลินทรีย์และแบคทีเรียในลำไส้เนี่ยผลิต เค ทู ให้กับร่างกายของเรานะคะคุณดูแลลำไส้ดูแลลำไส้ให้ดีคือการกินพรีไบโอติกไม่กินอาหาร junk food เลี่ยงยานะคะการนอนหลับไม่เครียดจนเกินไปนะคะคุณก็จะทำให้จุลินทรีย์เนี่ยมันแข็งแรงแล้วก็ผลิตในเรื่องของวิตามิน เค แล้ววิตามิน เค เนี่ยจะช่วยเรื่องของการดูดซึมและป้องกันในเรื่องของโรคกระดูกพรุนได้ด้วยนะคะแนะนำนะคะอย่ากินแคลเซียมเดี่ยวๆและอย่ากินผิดฟอร์มอันตรายมากกว่าที่คุณคิดนะคะต่อมาจะเป็นตัววิตามิน ดี สาม อย่างที่เราบอกวิตามิน ดี สาม แนะนำว่ากิน ห้าพัน ไอ ยู ได้เลยปริมาณไม่เกินนี้ถ้าใครอยากจะเริ่มสตาร์ทก็ สองพัน ถึง ห้าพัน ไอ ยู สังเกตดีๆนะ ไอ ยู นะคะแล้ว ดี สาม เนี่ยแนะนำว่าให้เป็นฟอร์มแบบ soft gel นะคะคือคำว่า ห้าพัน ไอ ยู มันจึ๋งเดียวแบบมันแค่จุดเดียวถ้าคุณไปกินฟอร์มที่มันเป็นแท็บเล็ตฟอร์มที่มันเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบบางเม็ดได้บ้างบางเม็ดไม่ได้บ้างหรือเปล่านะคะมันเป็นข้อที่ควรกังวลแต่ถ้าคุณกินในรูปแบบ oil อย่างเงี้ยเหมือนเขาผสมมาแล้วมันก็จะมีอัตราส่วนที่โอเคแต่ถ้าเรากินยี่ห้อที่มันมีมาตรฐานกินแบรนด์ที่มันมีมาตรฐานมันก็จะมีความน่าเชื่อถือเนาะอันนี้ก็อย่าลืมแช่ตู้เย็นนะคะกินได้ทุกวันโอ้วิตามิน ดี สาม เนี่ยกินพร้อมมื้ออาหารเช้าไม่กินก่อนนอนนะคะมันจะทำให้เรานอนไม่หลับได้นะคะต่อมาวิตามิน บี หก ตัวนี้ก็จะ support ในเรื่องของคนที่เป็นซึมเศร้าใครเครียดมากๆควรมี บี หก และ บี หก เนี่ยจะเป็นสารตั้งต้นในการผลิตเมลาโทนิน ใครที่นอนหลับยากๆอ่ะควรมี บี หก ติดตัวไว้นะคะ ใครที่เครียดมากซึมเศร้าพร้อมแบบฉันแบบดิ่งมากควรมี บี หก ติดไว้ จริงๆ บี หก ก็จะมีในเรื่องของแง่อื่นดีอีกกว่านั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้เราขออธิบายแค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนตัวต่อมาก็จะเป็น astaxanthin ก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันแล้ว อันนี้เราเขาส่งมาให้กินก็เหลืออีก สองถึงสาม เม็ดก็เราเป็นคนที่กินบ้างไม่กินบ้างในส่วนของ astaxanthin นะคะเมลาโทนินซึ่งเราจะกินในรูปแบบของอมใต้ลิ้นเมลาโทนินนะคะมีข้อจำกัดนะคะ จริงๆเนี่ยเอา baseline เลยนะ อมไม่เกินหนึ่งนะคะกลืนไม่เกินสามโอเคนะ ทุกวันนี้ค่ะเวลากินเมลาโทนินเนี่ยจะมีปัญหา overdose overdose คือการกินมากเกิน มันทำให้คุณงัวเงียในวันถัดไปทำให้คุณไม่ productive ทำให้คุณมีปัญหาตามมาเมลาโทนินนะคะแบ่งเป็นสองฟอร์ม คือฟอร์มแบบกลืนกับฟอร์มแบบอมใต้ลิ้น อมใต้ลิ้นมีอะไรบ้างก็จะเป็นแบบรูปเบ็ดรูปแบบเม็ดแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นแบบ gummy แบบนั้นคืออมนะคะ มันก็จะดูดซึมตรงเส้นเลือดในในในกระพุ้งแก้มในใต้ลิ้นของเรานะคะ มันจะออกฤทธิ์เร็ว เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับคนที่นอนหลับยาก อย่างเช่นเราเป็นคนที่นอนหลับยาก เราก็จะกินแบบอมใต้ลิ้นนะคะ ส่วนถ้าคนที่มีปัญหาตื่นกลางดึก อาจจะต้องกินแบบกลืน หรือใครที่มีปัญหาแบบสองอย่างเลยแนะนำว่าให้กินตัวกระปุกสีม่วงของเราได้ สั่งที่ คิว อาร์ code นี้เลย เวลาเราพูดถึงสินค้าที่เราขาย เดี๋ยวเราจะปัก คิว อาร์ code ไว้ให้ แล้วก็ add มาได้เลยนะคะ มีราคาโปรนะจ๊ะ สองร้อยเก้าสิบ บาทเองอันนั้นนะคุ้มมาก กินได้ สามสิบ วันแล้วบำรุงสมองด้วย ดีสุดๆนะคะ แต่เมลาโทนินเนี่ยที่ไทยมันยังไม่ถูกกฎหมายนะคะ จริงๆถูกกฎหมายแต่มันจัดมันจดเป็นยานะคะ ต่อมาเป็นตัวที่เราขายกันบ้าง ตัว Amaric Zinc Zinc เนี่ยเป็นแร่ธาตุซึ่งต้องเป็นฟอร์ม amino acid chelate ตัวนี้ก็จะดูดซึมได้ดีไม่มีปัญหาในระยะยาว ที่สำคัญตัวนี้มีสารน้ำต้นกลูตาไทโอนนะคะ มี L-cysteine ไกลซีน กลูตามีนนะคะ ช่วยเรื่องของการลดรอยจุดด่างดำทำให้ผิวกระจ่างใส มีสารกัดใบบัวบกลดการอักเสบนะคะ มี alpha lipoic acid ที่สำคัญเราชอบ alpha lipoic acid alpha lipoic acid เนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่นางเนี่ยจะไปกำจัดและดีท็อกสารพิษในสมองได้ เพราะตัวนางเองเนี่ยมีฟังก์ชันในการละลายได้ทั้งในน้ำแล้วก็ไขมัน สารต้านอนุมูลอิสระหรือสารที่แบบไปออกฤทธิ์ในกลุ่มนี้นะคะ บางตัวมันไม่สามารถที่จะละลายได้ทั้งในน้ำและไขมัน บางตัวก็จะละลายในน้ำไปเลย บางตัวมันก็จะละลายในไขมันไปเลย แต่ตัวนี้ละลายได้ทั้งคู่ นางก็จะเข้าไปในที่ brain ได้นะคะ แล้วที่สำคัญตัวนี้นะคะ คือนางเนี่ยจะไปรีไซเคิลให้กลูตาวิตามิน E วิตามินซี โคเอนไซม์ คิว เท็น ทำงานอีกรอบหนึ่ง เวลาคุณกินพวกสารแบบกลูตาวิตามินซีไปมันจะทำงานได้หนึ่งรอบ แต่ตัวนี้มันจะไปฟื้นคืนชีพทำให้คุณทำงานได้อีกรอบหนึ่ง มันคือคุ้มมากๆนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกลูตาไทโอนที่เรากินมา แปด ปีแล้ว ตัวนี้เป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอน สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม กลูตาไทโอนอีก สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม เท่ากับว่าคุณได้กลูตาไทโอนเนี่ยเกือบ ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ถ้าคุณกินวันละ สอง เม็ดคุณก็ได้เกือบ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะ ตัวนี้มีสารตั้งต้นของกลูตา มี acerola cherry นะคะ ทับทิมมะเขือเทศนะคะ คิว เท็น เมล็ดองุ่นเปลือกสน พวกนี้ดูแลในเรื่องของผิวหยาบกร้าน ผิวใครที่หยาบกร้านไม่นุ่มจับไปแล้วไม่เรียบเนียนนะคะ ผิวไม่ glow ผิวไม่กระจ่างใส ผิวไม่ออร่า ตัวนี้นะคะ เรากินมานานมาก แปด ปี กินคู่กับตัวนี้ได้เลย ตัวนี้จะเด่นในเรื่องของคอลลาเจน ซึ่ง หนึ่ง เม็ดให้คอลลาเจนอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิกรัม แล้วการกินคอลลาเจนเนี่ยต้องกินปริมาณที่สูงนะ มันจะมีงานวิจัย support อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง หนึ่งพัน มิลลิกรัมหรือ หนึ่ง กรัมเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของความชุ่มชื้นได้นะคะ กินตัวนี้วันละสองเม็ดคนที่ผิวแห้งขาดความชุ่มชื้นนะ กินตัวนี้นะคะ และที่สำคัญมีกลูตาไทโอนอีกแล้ว แล้วก็มีสารอื่นๆมาอีกเพียบนะคะ ต่อมาตัวนี้นะคะเป็นบำรุงดวงตาที่เรากิน เราก็จะกินตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราเป็นคนที่แบบ แต่ก่อนเราไม่เคยเข้าใจว่าทำไมเราต้องกินอาหารเสริมบำรุงดวงตา แต่พอเรามาเรียนปุ๊บ เฮ้ย จอประสาทตาของเราเนี่ยมันต้องการได้รับลูทีนและซีแซนทีน มันเป็นกลุ่มสารของแคโรทีนอยด์ค่ะทุกคน มันจะอยู่ในพวกผักผลไม้หลากหลายสีเนาะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องของการลดจอประสาทตาเสื่อมค่ะ คนที่แบบตาล้าน้ำตาไหลนะคะ ตาแห้งอย่างเช่นของเราเนี่ยก็ยังเป็นต้อลมอยู่นะคะ แต่ดีมาก แต่ก่อนนะเราต้องหยอดน้ำตาเทียมตลอดเวลาเลย เปลืองเงินมาก แต่อันนี้ สองร้อยเก้าสิบ บาท ตาคุณก็ไม่แห้ง นอนแล้วก็ไม่น้ำตาไหล เลิศมาก ตัวนี้นะคะ มีลูทีนซีแซนทีน และที่สำคัญมีแครอท ซึ่งแครอทเนี่ยจะให้โพวิตามิน เอ แล้วมันจะไม่เป็นพิษ ถ้าคุณกินวิตามิน เอ ที่เป็นสังเคราะห์เนี่ยยาวๆนะคะ มันจะเป็นพิษ ตัวนี้จะไม่เป็นพิษนะคะ ต่อมาตัวนี้จะช่วยเรื่องของดูแลเป็นพรีไบโอติกนะคะ ดูแลเรื่องลำไส้ ใครที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย ขี้ไม่ออกนะคะ ก็กินตัวนี้ ตัวนี้ดีมาก เดี๋ยวเราเสริมอีก สอง ตัวก็คือของตัวของเรานะคะ ตัวนี้เป็น folic acid เรา folic acid ไม่แนะนำถ้าคุณไม่ได้ท้อง folic acid เนี่ยกินในรูปของ B รวมอะมันมีมาอยู่แล้ว เหมาะสำหรับคนทั่วไป แต่เราไม่ใช่คนทั่วไป เราเป็นพาหะทาลัสซีเมีย ซึ่งต้องได้รับโฟลิกห้ามิลลิกรัม กินเพื่อแบบเม็ดเลือด คือบางคนบอกว่าพี่หนูโลหิตจาง โลหิตจาง ต้องถามกลับไปก่อน คุณโลหิตจางจากอะไร คุณต้องแยกให้ออกว่าเป็นโลหิตจางจากพาหะทาลัสซีเมีย หรือทาลัสซีเมียเนี่ย คุณต้องไม่กินธาตุเหล็ก เพราะร่างกายของคุณเนี่ยธาตุเหล็กมันเกิน มันขับธาตุเหล็กไม่ออก คุณต้องกินโฟลิก แต่ถ้าคุณเป็นโลหิตจางอีกประเภทหนึ่ง คุณอาจจะต้องได้รับธาตุเหล็ก คุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณเป็นโรคอะไร ถ้าคุณกินผิดมันก็ผิดและมีโทษ โอเคนะคะ folic acid คนธรรมดากินบีรวม คนที่เป็น จี ซิก พี ดี หรือคนพร้อมที่จะต้องตั้งครรภ์เนี่ยห้ามิลลิกรัมได้ปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นโปรไบโอติกที่เรากำลังจะวางขาย ตัวนี้ดีมากๆ ช่วยเรื่องของระบบ ยู ที ไอ ยู ที ไอ คืออะไรนะคะ ระบบทางเดินปัสสาวะทั้งหมด ใครที่มีปัญหาเรื่องตกขาวนะคะบ่อยๆ ใครที่มีปัญหาเรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบอย่างเราบ่อยๆ ตอนนี้กำลังจะวางขายทดลองละนะคะ คลิปนี้จะออกก่อน แล้วน่าจะวางขายไม่เกินมก เอ้ยไม่เกินมีนา ของเราดียังไง เราเลือกตัวโปรไบโอติกเนี่ยที่ออกฤทธิ์ตรงนี้เลยเป็นสองตัวนะคะ และเป็นฟอร์มที่เลิศมากๆ ที่สำคัญเรามีสารอื่นมาด้วยที่ช่วยเรื่องของการลดการปวดประจำเดือนและเห็นผลทุกคน มีสารที่ช่วยเรื่องของ anti-bacteria ที่ไม่ดีนะคะ เป็นสารธรรมชาติ และได้วิตามินซีไปด้วย มีสารลดการอักเสบจากสารธรรมชาตินะคะ เลิศมากๆ ถูกปะ และที่สำคัญนะ ตัวนี้นะคะ มีในเรื่องของแคปซูล แคปซูลเราไม่เหมือนชาวบ้านค่ะ แคปซูลเราจะเป็นตัวแคปซูลที่ไปแตกตัวที่ลำไส้ ใครสนใจตัวนี้นะคะ อยากทดลองทานนะคะ แอด คิว อาร์ Code นี้มาเลยค่ะ เป็นไลน์ของ Lassie ซึ่งเป็นบริษัทใหม่ของเรานะคะ เราจะจัดจำหน่ายตัวนี้นะทุกคน แล้วก็ตอนนี้เรากำลังหาอาสา ยี่สิบ คน เราจะส่งให้กินฟรีๆนะคะ คือมันเลิศมากเนาะ น้องก็จะเป็นฟอร์มแบบนี้ ไปถึงแล้วแช่ตู้เย็นนะคะ โปรไบโอติกต้องแช่ตู้เย็น วันนี้คลิปมันแบบอุ้ยยี่สิบนาทีเลย ยาวมากๆเลย ตอนแรกว่าจะพูดแป๊บเดียว เอาเป็นว่าถ้าใครสงสัยตรงไหน คอมเมนต์มา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ